โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 เนาะหรือ Day 14 นั่นเองครับ โอเคก็ Day 14 เนี่ยเราจะได้เป็นตัวของเช็คชื่อเนาะนะครับ เช็คชื่อก็มันจะให้ Legend 3 ใบนะครับ แต่ว่ามันเป็นใบเรียกนะครับ เราก็ต้องมาใช้ดวงในการลุ้นทีละใบอีกทีนะครับ มันน่าจะอยู่ในกองจดหมายปะโอเคครับ ก็คือ 3 ใบตรงนี้เนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ไหนๆก็ทีมตีใกล้ขนาดนี้แล้ว มันน่าจะต้องให้ตัวตีใกล้ผมแล้วอะโอเค เดี๋ยวเรากดไปทีละใบแล้วกันนะครับใบแรกเนี่ย ไอตัวนี้ไอดีก่อนผมไม่มีด้วยสิเนาะโอ้ skill นี้เป็น skill ที่ดีครับ เพราะว่ามัน heal ได้เหมือนบาโทลี่นะครับ แต่ว่ามันล้าง buff ได้ด้วยนะอันนี้คล้ายๆอินกริดครับ อินกริดก็มีลดเกราะเหมือนกันนะครับ โอเค คิดว่าน่าจะยัดทีมเราได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไปที่2แล้วกันนะครับ ไปที่2นี้น่าจะเป็นเซบาสเตียนนะครับ เป็นตัวตีไกลนะครับ เดี๋ยวน่าจะทำทีมได้ครับ แต่เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมทำทีมตีใกล้แล้วก่อนนะช่วงนี้นะครับใบสุดท้ายครับ ใบสุดท้ายเป็นโลโลครับตัวนี้เป็นตัวล้าง buff ฝั่งนู้นนะครับ ล้าง buff ได้นะ แล้วก็ถ้าตีสำเร็จก็จะ heal HP เพื่อนร่วมทีมเหมือนกันครับ โอเคทีนี้นะครับ ที่เราได้มาทั้งหมด3ตัวนะ ผมเล็งไว้แล้วว่าผมจะเอาใครนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาเริ่มอัพคนนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ทั้ง heal ได้แล้วก็เอา buff ออกได้นะครับ แล้วก็มีลดเกราะจาก skill ตรงนี้นะครับ เวลาตีติดคีนะ ผมมีแต้มนิดเดียว มันน่าจะอัพได้ไม่เยอะมากนะครับ คิดว่านะ 26 นะ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมหาแต้มมาอัพมากกว่านี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวผมลองหาแต้มแป๊บหนึ่งนะ แบบว่าจะมีแต้มเหลือแถวนี้อะไรเงี้ยนะ โอเคครับ ผมขอคืนจากเลแล้วกันนะครับ29 นะ 29 นี่ก็พอโอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเฮฟออกนะครับ แล้วก็เอาคนนี้ใส่แทนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดบอสต่อเลยแล้วกันนะครับโอเค ก็ช่วงนี้ก็จะพยายามดัน stage นะครับผมจะได้แต้มมาอัพตัวทุกวันเนี่ยเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ได้วันละล้านครับก็กลางๆนะไม่เยอะไม่น้อยอะไรครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะตีมอนไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมรับบี้ตัวนี้มาก่อนแล้วกันเนาะนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะกดตู้นี้นะครับอีก2ครั้งนะครับ ครั้งเดียวสินะครับ ครั้งเดียวแล้วกดใบ12รอบนะครับก็ได้แล้วนะ โอเคขึ้นหน้า6เป็นเรียบร้อยไม่ใช่หน้า6ต้องเรียกว่าเลเวล6เนาะนะครับ โอเคจริงๆเราเหลือประมาณ3วันถ้าเกิดผมจะกดเนี่ยผมคงต้องกดซีซ่านะครับ เพราะว่าทีมตีไกลผมไม่มีครับตอนนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะข้ามตู้ซีซ่าไปเลยแล้วก็ไปรอตู้ใหม่นะครับเพราะตอนนี้คือผมก็ ปี้มันก็ไม่เยอะอะไรขนาดนั้นมันกดได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าตอนนี้คือ พอเปลี่ยนมาตู้นี้แล้วมันจะใช้ ใบกาชาเปลี่ยนนะครับมันจะไม่สามารถใช้ใบดำได้แล้วนะ งั้นตู้นี้ผมข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอเกมเปิดแล้วเราก็รู้ว่าตู้ตอนเปิดเกมนี้เป็นตู้อะไรนะครับ โอเคก็ไปต่อเรื่อยๆครับ ก็ดูหน่อยว่าแพ็คเมื่อกี้เป็นแพ็คอะไรครับ ตอนนี้แพ็คคาวเฮรอนเมื่อคืนครับ จริงๆแพ็คเนี้ยได้อยู่นะเพราะว่ามันได้ใบแดงอ่ะ200ใบ200ใบก็น่าจะได้ประมาณ6ทีกว่าๆนะค่ะ10ก็มันจะได้7รอบนะครับ โอเคครับที่ผมตั้งเป้าหมายไว้วันนี้ประมาณ300เดี๋ยวเราปิดมอนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเคลียร์ดันตรงนี้กันนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ ก็วันพุธอาจจะมีไลฟ์นะครับเพราะว่าเกมเปิดนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคลิปเหมือนเดิมนะ โอเคครับเดี๋ยวผมกด arena อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ร้านตอนนี้ก็ได้แต้มมาก็มาแลกอะไรเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราเคลียร์มอนตอนนี้กันก่อนเนาะนะครับ โอเคครับเปิดบอสเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า quest เราได้แล้วนะ เคลียร์มอน25ตัวอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนว่า stage อะไร3 2 1นะครับก็คือผ่านแบบนี้เราก็จะใส่ได้ครบ10ตัวแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เคลียร์มอนไปก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้โอเคบอสเปิดพอดีนะ โอเคครับก็เคลียร์มอนไปก่อนเนาะตอนนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์มอนให้ครบ25ตัวก่อนเนาะค่อยกลับไปตีบอสต่อนะครับ ก็เดี๋ยวบี้เดี๋ยวผมจะดองไว้แล้วกันเดี๋ยวรอตู้หน้ากดทีเดียวเพราะตู้นี้ผมน่าจะกดได้มาเยอะก็เลยเลือกที่จะไม่กดแล้วกันนะครับ โอเคครับไปต่อนะครับ วันนี้เกิดถึง320ได้ก็ดีครับสำหรับวันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราทำ quest เคลียร์มอนก่อนเหมือนเดิมนะครับ เหลืออีก10กว่าตัวนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์มอนตัวนี้ก่อนนะตอนนี้นะครับ โอเคครับตีมอนเสร็จแล้วก็เปิดบอสต่อได้เลยครับ ได้อะไรมาอีกอ่ะ ได้เป็นเคียวมิดมานะครับ ID ผมเนี่ยตัวฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะ ลด cooldown ตัวตีใกล้20 เปอร์นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องลองคิดดูมันได้แหละเพราะว่าถ้าเกิดลด cooldown เนี่ย skill เราก็จะเร็วขึ้นนะ ยังทันนะเนี่ยเมื่อกี้ เปิดบอสไปเลยครับ ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็เดี๋ยวไปกดเปิดอาหารนะครับ โอเคครับแตกนะครับเดี๋ยวเราจะกดเปิดอาหารเลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดอาหารแล้วก็ลองตีหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าไหวไหมถ้าเกิดไม่ไหวก็ต้องหยุดนะครับ โอเค เดี๋ยวจบตรงนี้เดี๋ยวออกไปเคลียร์มอนข้างนอกหน่อยแล้วกันเนาะนะครับ หรือไม่ผมก็ตียาวเลยอะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ buff อาหารให้คุ้มนะครับเหลืออีก8 นาทีนะครับ ต้องใช้คุ้มเลยครับ โอเคครับที่บอสต่อเลยวันนี้ที่ผมตั้งไว้ก็คือ300นะครับ โดยประมาณก็คือต้องการผ่านประมาณ300ให้ได้นะครับวันนี้ โอเคครับ ไปต่อครับ ก็วันนี้ตั้งเป้าไว้ประมาณ300แล้วกันนะครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ขอ300ครับวันนี้ เราก็เล่นอย่างนี้วนไปเรื่อยๆครับตอนนี้นะฮะ โอเคครับ ผ่าน 286 นะครับ ไปต่อกันที่ 287 ครับ ถ้าเกิดกดอาหารแล้วผมคิดว่าเราน่าจะตีไหวได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าเวลามันก็เหลือในระดับหนึ่งอะนะครับ แต่ก็เราต้องผ่าน 321 นะครับ เพื่อที่จะเปิดอีกช่องหนึ่งนะครับ ใส่ตัวที่ 10 ลงในทีมของเรานะครับ โอเคครับ ก็ 288 นะตอนนี้นะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆครับ วันนี้ขอสัก300แล้วกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวเคลียร์มอนก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตีบอสต่อนะครับ โอ้โห ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้บอสมันเปิดทันทีเลยนะ เดี๋ยวบี้ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเปิดเกมนะครับ วันที่6นะครับ คือวันพุธหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ ว่าจะดูก่อนว่าตู้อ่ะมันจะเป็นทีมอะไรนะครับ เดี๋ยวเคลียร์มอนก่อนครับ ให้ครบ25 ตัวนะครับ แล้วก็เราก็ไป เล่นให้ต่อครับ ให้ถึง300แล้วกันวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวเราออกไปเคลียร์มอนหน่อยแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเคลียร์มอนให้ครบก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปต่อแล้วกันนะครับ โอเคครับ เปิดบอสเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตียาวเลยแล้วกันจนกว่าจะถึง300ผมจะไม่หยุดจนกว่าจะถึง300นะครับ แล้วค่อยกลับออกไปเคลียร์ quest ข้างนอกนะครับ อ่ะ อีก7 stage เท่านั้นครับ ไปต่อครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ เหมือนเราต้องเปิดอาหารเพิ่มนะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวเราจะจบที่300แล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็พักอัพตัวกันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเราค่อยมาต่อ321นะครับ ตอนนี้เราน่าจะผ่านได้ครับ ถ้าเกิดเราไม่กดอาหารนี่คือเราไม่ผ่านแล้วตอนนี้นะครับ ก็ต้องยอมกดอาหารไปก่อนนะวันนี้ ถ้าเกิดจะต้องการผ่านจะติดตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพักทำตัวกันสัก 2-3 วัน แล้วก็กลับมาอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค นี่มอน10ตัวไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเคครับ เวลาก็แทบจะหมดแล้ว เกือบตายไปครับ เกือบแพ้นะเมื่อกี้ โอ้โห ตอนนี้คือทีมเราแตกเรียบเลยนะครับ ยังดีเนี่ยที่ทันนะครับ ขอจบ300แล้วกันเนาะวันนี้นะครับ เมื่อกี้ผมกดผิดนะ เลือดสัก60ผมกดฮิวเลยแล้วกันเนาะนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ตายนะครับ มันจะได้แบบ safe ๆหน่อยเนาะนะครับ โอเคครับ ก็ stage สุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็ขึ้น300เนาะนะครับ อีก stage หนึ่งนะครับ น่าจะผ่านได้นะ เพราะว่าเรามีอาหารครับตอนนี้นะ โอ้ ไม่ทันนะ อันนี้ต้องเริ่มใหม่ครับ เนี่ยแหละปัญหาของทีมตีใกล้ คือทีมตีใกล้มันต้องวิ่งตามมอนนะครับ มันไม่เหมือนทีมตีไกลนะที่ว่าแบบอยู่ไกลๆก็ยิงได้เลยนะ โอเคครับผ่านแล้วก็วันนี้ก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าเราผ่าน300แล้ว เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะวันนี้นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ